หัวจะปวดเบลล่าเจอแซะอีกตั้งแต่มีแฟนใหม่แล้วดู หาเรื่องหัวจะปวดมาให้นางเอกเบลล่าราณีอีกแล้วสำหรับชาวเน็ตไทย ผู้มีจิตสาธารณะชอบใส่ใจเรื่องของคนอื่นล่าสุด ไปตั้งกระทู้จับผิด นางเอกซุปตาร์ทำนองว่า ดูเหมือนตั้งแต่เบลล่ามีความรักครั้งใหม่ กับหนุ่มไฮโซนักธุรกิจนามสกุลระดับประเทศแล้ว จะไม่ค่อยมีภาพลักษณ์ติดดินเหมือนสมัยที่เคยคบหากับแฟนเก่า งานนี้ส่งผลให้ชาวเน็ตหลายราย ต้องเข้ามาเปิดวอร์แทนเบลล่ากันใหญ่ เช่น กับแฟนเก่าไลฟ์สไตล์ต่างกัน เป้าหมายในชีวิตต่างกันก็แยกย้ายเรื่องปกติ ตอนนี้เบลล่าได้เจอคนที่ใช่ไลฟ์สไตล์ตรงกันแล้ว ส่วนแฟนเก่าก็มีชีวิตเรียบง่ายของเขาไปแล้ว แล้วทำไมเขาต้องใช้ชีวิตติดดินล่ะ ในเมื่อเขาก็ทำงานหาเงินเหนื่อยเหมือนกัน จะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแบบของเขาไม่ได้หรอครับ จะต้องให้เขาติดดินยังไงหรอครับ ต้องไปเที่ยวแถวชนบทต่างจังหวัดถิ่นทุนกันดารหรือนั่งกินข้าวข้างทางหรือไงหรอ แฟนเขาเป็นลูกเศรษฐีระดับประเทศนะ เขาก็ติดดินนะ ไม่ได้หรอครับ ปล่อยวางเถอะครับ ทั้งสองคนได้พบทางเดินที่เหมาะสมกับตัวเองแล้ว กระทู้แบบนี้ไม่เป็นผลดีกับใครเลย แฟนคนปัจจุบันเหมาะสมกับเบลล่ามากครับ เบลล่าอาจปรับไลฟ์สไตล์ให้เหมาะสมกับคนรัก และสถานะใหม่ รวมถึงบทบาททางสังคม ที่อาจต้องการความสง่างามมากขึ้น หากเตรียมตัวเข้าสู่ครอบครัวที่มีชื่อเสียง หรือเพียงเพราะเติบโต และเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาและอื่นๆ